ยาอายะตุฮันนัฟซุลมุตมาอินนะอัลลอฮ์เชิญครับ คนที่เมื่อหัวใจบรรลุธรรมแล้วโอ้ผู้ที่มีจิตสงบ จิตสงบนี่ฟ้าจะหลั่นก็ไม่เทือน ทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์ไงไม่วอกแวกโวยวายอิรจีอีอิลาร็อบบิกิรอดียะตัมมารดียะกลับไปเถอะ กลับไปหาพระองค์ผู้ทรงพอพระทัย ฟะดคุลีฟีอิบาดีไปสิไปอยู่กับปวงบ่าวของเราก็คืออัมบียะ วะดคุลีญันนะตีไปเถอะไปเข้าสวรรค์นี่คือบุคคลที่ได้รับเชิญพี่น้องครับน้อยคนที่หัวใจนิ่งที่สุด ยะมาลายังฟาอุมาลุนวะลาบะนูนอิลลามันอัตลลอฮุบิกอลบินซะลีม วันกิยามะฮ์ก็คือวันที่ทรัพย์ไม่เป็นประโยชน์ใดๆลูกหลานไม่เป็นประโยชน์ใดๆอิลลามันอัตลลอฮ์ยกเว้นบุคคลที่พาหัวใจไปอันเดียวหัวใจที่มีความสงบสุขทีนี้อัลลอฮ์สอนให้ในอัลกุรอานที่นึงแล้วอะลาบิซิกริลลาฮิตัต